ราคาคือ 1,998 บาทค่ะ
นิดมา
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเค เอาละแนะนำตัวหน่อยครับนิดคือทำอาชีพอะไรครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะคะ
ค่ะ เลี้ยงหลานด้วยค่ะ
เลี้ยงหลานนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยมั่นใจไหมล่ะคะ
หนีหลานหนีลูกมาค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หลานกี่ขวบแล้วคะ
คนโต3 ขวบอุ้ยไม่ใช่ค่ะ คนโต8 ขวบ คนเล็ก1 เดือนค่ะ
แล้ว3 ขวบมาจากไหนจ๊ะ
เดาว่าตอนนี้นะคะเดาว่าตอนนี้คนโตเนี่ยเอาคนเล็กหย่อนมาที่ระเบียงแล้วค่ะ รีบกลับไปนะคะ
เมเบิลคุณยายมาออกรายการแล้วนะลูก เดี๋ยวจะเอารางวัลไปฝาก
พูดกับใครนะคะ
บอกน้องเมเบิลเดี๋ยวเขาจะดูรายการทุกวันเลย
อ๋อบอกหลาน
น้องอะไรนะ
น้องเมเบิลค่ะ
น้องเมเบิลนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ไม่เกิดค่ะ
สุดโอเค
จะเป็นลม
หยอกหยอกเพราะนั้นวันนี้คุณยายตั้งใจเต็มที่เอาของรางวัลไปฝากหลานเลยนะครับสปรีป๋าพารวยเอาละครับเกมนี้อยากให้นิด ใช้เงิน 13,000 บาทให้หมดเกลี้ยงโดยการเลือกของ3อย่างที่แพงๆเลยนะครับอย่าให้เงินเหลือแม้แต่บาทเดียวถ้านิดทำสำเร็จทั้งหมดนี้เป็นของนิดเลยนะครับชิ้นแรกเอาอะไรดี
อะไรดีคะ
นาฬิกาค่ะ
นาฬิกามาดูราคาหน่อยครับ นาฬิการาคา นาฬิกา 2,500 บาทแหมค่อนข้างน้อยนะครับไปต่อครับ
อะไรดีคะ
รองเท้าค่ะ
รองเท้าราคา รองเท้าราคาเท่าไหร่ 3,850 ครับ ชิ้นสุดท้ายต้องมากกว่า 6,650
เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับชิ้นสุดท้ายต้องแพงกว่า 6,650 ราคา
เท่าไหร่คะ แพงกว่า
5,200 บาทนะฮะมาดูลำโพงหน่อยครับ ลำโพงราคา ไม่น่าเลือกนาฬิกาตั้งแต่แรกครับเอาไป
ใช่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
เลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ยังมีโอกาสนะคะไปลุ้นกันในวงล้อนำโชค